สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 67 ก่อนอื่นทนายต้องขอโทษด้วยเรื่องคลิปที่เมื่อวานนี้ทนายทำไป มีความผิดพลาดร้ายแรงนะครับร้ายแรงโดยมีการ สลับชื่อ จากสจ.โต้งผู้ตายไปเป็นสจ.อุ นะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องแก้ตัวอะไรก็คือผิดพลาดก็คือผิดพลาด ต่อไปนี้ทนายก็จะระมัดระวังในการนำเสนอจะมีการตรวจสอบคลิปทุกคลิปเพราะเมื่อวานนี้มัน ทำไปแล้ว ไม่ได้ตรวจสอบ นะฮะแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งมันก็ผ่านไปนานหลายชั่วโมงแล้ว มันก็เลยเกิดความผิดพลาดไป วันนี้ทนายจะมาต่อเรื่องของสจ.โต้งผู้ตายนะครับแต่เรียกง่ายๆก็ว่าผู้ตายก็ได้ที่ถูกฆ่าตายในบ้านของคุณสุนทรหรือเขาเรียกว่าโกธร ทนายจะมาลำดับเรื่องราวนะครับลำดับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้น ถ้าท่านฟังเรื่องราวเนี่ยฮะท่านก็จะพอประมวลภาพออก จริงๆวันนั้นเนี่ยสจ.โต้งผู้ตายเนี่ย พาครอบครัวนะจะเดินทางมากรุงเทพ โดยที่มาถึงอำเภอองครักษ์ อำเภอองครักษ์ก็จังหวัดนครนายก ก็ได้ขับรถกลับนะฮะ ไปส่งภรรยาที่บ้าน เพื่อจะไปคุยกับ โกธร เหตุนี้ ทำไมสจ.โต้งถึงขับรถกลับนะฮะให้ขับรถกลับเพราะว่าในระหว่างนั้นเนี่ย ได้มีการ ให้บุคคลเนี่ยที่จะเป็นกำนันหรือว่าจะเป็นแอบอ้างว่าเป็นกำนันไม่แน่ใจโทรไปคุยกับโกธร อ้างว่าสจ.โต้งเนี่ยได้มาหาแล้วก็บอกว่าในการเลือกนายก องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเที่ยวเนี้ยจะส่งภรรยาลงก็คือ คุณจอย แล้วก็ให้พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาสนับสนุนคุณจอย ซึ่งประเด็นเนี้ยนะฮะ กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านที่โทรไป บอกกับ โกธรเนี่ย ปรากฏว่าโกธรก็เลยพูดมาว่า ไม่ต้องไปฟังมัน ถึงวันนั้นนะฮะ มึงจะเลือกใครเนี่ยเดี๋ยวโกธรจะเป็นคนบอกให้เป็นคนเลือกอย่าไปฟังก็คืออย่าไปฟัง สจ.โต้งผู้ตาย มันทำให้สจ.โต้งเนี่ยไม่สบายใจ ก็เป็นเหตุที่ขับรถกลับนะไม่ไปกรุงเทพแล้วกลับมาส่งภรรยา แล้วก็จะไปพบกับโกธรใน วันนั้น ก็ได้มีการสจ.โต้งเนี่ยนะครับผู้ตายก็ได้มีการประสานกับสจ.อุ ซึ่งเป็นเพื่อนกันส่วนสจ.อุเนี่ยก็มีความสนิทสนมกับ โกธรมากนะฮะ ส่วนสจ.โต้งเนี่ย ห่างเหินไปเพราะมันมีหลายเหตุและปัจจัยและคงจะมีอะไรกินใจกันอยู่ในใจ ก็ให้สจ.โต้งก็ให้สจ.อุเนี่ยประสานกับ โกธรว่าวันเนี้ยสจ.โต้ง จะไปหา คุยไปคุยมาก็โกธรก็ยอมให้มาตอนแรกก็จะบ่ายเบี่ยง นะจะบ่ายเบี่ยงแต่ตอนหลังก็ยอมมาก็มา ก็สุดท้ายแล้วก็อย่างที่ปรากฏตามคลิปตามภาพข่าวนะครับสจ.โต้งสจ.อุ แล้วก็ ผู้ติดตามอีกประมาณ10คนรถ3คันก็ไปบ้านของโกธรแล้วก็ ไปพูดคุยแล้วก็มีการเถียงกัน ดังคลิปที่ปรากฏออกมา และหลังจากนั้นนะหลังจาก ที่การโต้เถียงเสร็จแล้ว ข่าวว่าสจ.โต้งเนี่ยไปกราบเท้า โกธร ก่อนจะออกนะครับก่อนจะแยกย้ายออกมาแล้วก็เดินออกมาจากบ้านพร้อมกับสจ.อุ เพื่อจะกลับ นะฮะ มันมีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งก็คือว่า ในการที่สจ.อุกับสจ.โต้งเดิน ออกมาจากคุณสุนทรและโกธรเนี่ยแล้วโกธรบอกว่าได้ขึ้นไปบนชั้นสองเพื่อไปนอน นะฮะเดินออกมาจนถึงประตูรั้วที่ติดกับถนน ก็คงจะใช้ระยะเวลาหลายอึดใจ นะฮะ ในช่วงนั้นเนี่ย รอเปิดประตูรีโมท เพราะมันเป็นประตูรีโมท แต่มันเหตุใดสจ.โต้งเนี่ย ถึงย้อนกลับเข้าไปในบ้านครั้งหนึ่ง นะครับ มันไม่มีเหตุอะไรคือ อาจจะหนึ่งได้รับโทรศัพท์หรือเปล่าว่ามีคนโทรมา ว่าให้กลับเข้าไปนะครับซึ่งอันนี้ตรวจสอบโทรศัพท์ได้ สองมีคนตะโกนออกมาจากบ้าน นะว่าให้สจ.โต้งเนี่ยผู้ตายเนี่ย ย้อนกลับไปหาโกธร นะครับในบ้านอีกครั้งหนึ่ง นะแต่อยู่ดีๆเนี่ย สจ.โต้ง จะกลับไปโดยที่ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีการตามหรือไม่มีอะไรเหตุผลอะไรที่จะกลับหรือมันยังคาใจอยู่อะไรที่จะต้องไปพูดต่อ ถ้าจะเป็นการคาใจหรือยังไงที่ต้องไปพูดต่อสจ.โต้งผู้ตายก็ต้องดึงสจ.อุนะฮะซึ่งเดินออกมาพร้อมกันกลับไปเข้าไปคุยด้วย แต่นี่เดินเข้าไปคนเดียว ซึ่งสจ.อุก็ไม่ได้ตามเข้าไป ซึ่งประเด็นเนี่ยมันก็มีเหตุสงสัยว่ามีการโทรศัพท์มาตามกลับเข้าไป หรือ มีคนตะโกนเรียกให้กลับเข้าไป นะหรือกลับเข้าไปเอง นะครับแต่ความกลับเดินกลับเข้าไปเองเนี่ยมันเป็นเหตุที่ว่ามันน้อยมากเหตุผลในประเด็นนี้ นะครับประเด็นนี้มันก็แต่ว่าก็ไม่รู้นะครับอันนี้เราก็ไม่รู้ได้ โอเค ตามเรื่องราวที่ทนายติดตามมาได้คือหลังจากที่สจ.โต้งกลับเข้าไปในบ้านนะครับกลับเข้าไปในบ้าน แล้วขณะที่กำลังเดินขึ้นบันได เพื่อจะขึ้นไป ในชั้นสองซึ่งเป็นห้องนอนของโกธรเนี่ย ก็โดนยิง นะ ในระหว่างบันไดประมาณ10 ขั้นเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ขั้นที่6ที่7ด้วยปืนลูกซองนะ ด้วยปืนลูกซอง ทำให้ร่างของสจ.โต้งเนี่ย นะครับกระเด็นลงมาแล้วนอนหงาย นะครับคือโดนยิง ผลักเหมือนกับผลักลงมาเลยแล้วก็นอนหงาย แล้วก็ยังมีชายที่อยู่ข้างล่างอีกคนหนึ่งเนี่ย เข้ามายิงซ้ำโดยปืนสั้น ตามภาพข่าวนะครับว่ามันออกมาในลักษณะแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยใน รูปการของเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับ ตั้งใจเลยนะครับว่า เรียก หรือกลับเข้ามาในครั้งนี้เรียกสจ.โต้งหรือผู้ตายกลับเข้าไปในครั้งนี้นะครับ เพื่อจะ ให้มือปืนที่ อยู่ในบ้านเนี่ยที่ถืออาวุธปืนพร้อมเนี่ย ยิงทันทีเลย นะซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนี้นะความเป็นไปได้มันสูงมาก แล้วใครล่ะ ที่เป็นคนสั่ง ที่เป็นคนวางแผน นะเพราะอยู่ดีๆเนี่ย สองคนเนี่ย คงไม่กล้าที่จะ มายิง สจ.โต้งผู้ตายแน่นอน และเหมือนกับรู้ว่าสจ.โต้งผู้ตายต้องเดินกลับเข้ามาจึงเตรียมอาวุธปืนไว้แล้วมาถึงก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรเลยในระหว่างที่อยู่ในเชิงบันไดกลางบันไดเนี่ย คือมันหนีไม่ได้แล้วอยู่กลางบันไดลงมาก็เจอข้างล่างผู้ชายคนอยู่ข้างบน ขึ้นไปก็เจอคนหนึ่งที่ถือปืนลูกซองอยู่เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเดินไปยังจุดมรณะหรือจุดตาย ตามแผนการที่ได้มีการจัดเตรียมไว้ แต่ใครเนี่ยจะเป็นคนจัดเตรียม จะเป็นคนสั่งการ อันนี้ มันก็ต้องมา ไล่ลงไปลึกๆอีกทีหนึ่ง อย่าลืมนะครับว่าปืนที่ก่อเหตุคดีเนี่ย มันเป็นชื่อของโกธร แล้ว ปืนเนี่ยมันเป็นชื่อของโกธรแล้วมันไปอยู่กับผู้ก่อเหตุได้อย่างไร ถ้าโกธรให้ปืนพวกนี้กับ มือปืนสองคนนี้ไว้ นานแล้วเพื่อใช้ในการ ป้องกันตัวโกธรในเวลาที่โกธรเนี่ยออกไปข้างนอกนะครับก็ มีอาวุธพวกนี้ติดตัวไปด้วยเพราะพวกนี้ก็กลายเป็นมือปืนคุ้มกัน โดยถือปืนของโกธรเวลาจะไปไหนก็ ไปด้วยพร้อมกับอาวุธปืนถ้าอย่างเงี้ย นะครับ มันก็เป็น เรียกว่า โกธรอาจจะ ไม่ได้รู้หรือว่าวางแผนในวันนั้นก็ได้เพราะปืนมันอยู่กับพวกนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าว่า ปืน นะครับได้มอบให้กับลูกน้อง ในวันนั้น ในช่วงไหนล่ะ ช่วงที่รู้ว่าสจ.อุสจ.โต้งกับผู้ตายเนี่ยกับพวกเนี่ย จะมาหาแล้วก็ด้วยความกลัวว่าเฮ้ยสจ.โต้งผู้ตายเนี่ยเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับเดี๋ยวจะเกิดเรื่องก็เอาปืนไปให้ลูกน้องให้มึงเก็บปืนไว้ถ้ามีอะไรมึงก็จะได้ออกมาช่วยป้องกันตัวกู อันนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งก็เป็นไปได้ นะครับหรือ ถ้าปืนนั้นนะครับ เพิ่งส่งมอบให้กับ มือปืนทั้งสองคนในขณะที่สจ.โต้งผู้ตายเดินออกมานะครับแล้วมือปืนก็ได้รับมอบปืนอันนี้ แล้วสจ.โต้งเดินกลับไปมือปืนก็ปฏิบัติการทันที นะครับโดยวางแผนไว้ว่าจะยิงในช่วงที่อยู่ในบันได ซึ่งอย่างถ้าอย่างเงี้ยถ้ามือปืนได้รับปืนในคืนนั้นเนี่ย นะฮะแล้วก่อนจะเกิดเหตุ ในช่วงที่สจ.โต้งเดินออกมา ก็แสดงว่าคำสั่งตายเนี่ย มันเพิ่งคิดกันมาตอนนั้น แล้วก็ทำกันตอนนั้น ไม่ได้มีการเตรียมแผนงาน ในการที่จะสั่งตายสจ.โต้งไว้ล่วงหน้า ไม่ได้วางแผนกันมาก่อนนานๆก็เป็น วางแผนกันสั้นๆในระยะสั้นๆ เพราะฉะนั้นมันต้องไปดูตรงนี้นะครับด้วย นะฮะตรงนี้มันจะชี้ชัดในเรื่องว่าปืน ของโกธรเนี่ยไปอยู่ใน มือปืนสองคนเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ วันไหน อันเนี้ยจะบ่งบอกอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ตอนนี้ทนายก็ไม่สามารถสันนิษฐานหรือยืนยันได้ว่าปืนเนี่ยส่งมอบให้กับมือปืนสองคนนะครับตั้งแต่เมื่อไหร่ ต่างนี้ขึ้นอยู่กับการสอบสวนนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อสันนิษฐานอันหนึ่งและทนายคิดว่าตรงเนี้ยตำรวจคงจะต้องมีการสอบสวนในประเด็นนี้ และอย่างที่ทนายพูดนะครับ ถ้าปืน ส่งมอบให้กับคืนนั้นก่อนเกิดเหตุ นะฮะในขณะที่สจ.โต้งถูกเรียกเข้าบ้านครั้งรอบสอง อันเนี้ยมันก็เป็นเหตุ เรียกว่าเป็นเหตุวางแผนซึ่งหน้า หรือลูกน้องอาจจะโกรธแค้นเจ้านายแทนเจ้านายก็ได้ที่สจ.โต้งเนี่ยผู้ตายเนี่ย ไปก้าวร้าวแล้วก็ไปท้าทาย กับ โกธรซึ่งถึงมีการถึงขั้นขู่ฆ่ากันเลยนะว่าโกธรส่งใครมาลงก็คนนั้นก็ต้องตาย และอาจจะเป็นเหตุที่คำพูดคำนี้ ก็เป็นเหตุให้ต้องมีการปฏิบัติการ ในคืนนั้นก็เป็นไปได้ครับ เดี๋ยวถ้าทนายว่างๆแล้วทนายก็ต้องมา จะแกะเรื่องราว นะแต่ช่วงนี้ ก็งานเยอะอยู่ก็ต้องส่วนเมื่อวานนี้ก็ต้องขออภัยเป็นการผิดพลาดครั้งแรกเลยนะครับที่ทำ YouTube มาแล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไงก็คือผิดพลาดก็ผิดพลาดแล้วก็ขออภัย ไว้ณทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านสวัสดีครับ